やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับผมเว็บไซต์การ Stagflation นะผมวันนี้อยู่เกม Asura อีกแล้วนะผมก็ จะเป็นกิจกรรมที่ ก็ล่วงหน้าก่อน Halloween นะผมที่หรือชื่อกิจกรรมเต็มๆก็คือ Halloween นะผม ก็มาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรปรับใหม่บ้างนะผมก็จะเป็น map ใหม่ Southern Side map ที่เราอยู่กันปัจจุบันนะผมจะถูกปรับเป็น มันก็เป็น map ให้มันน่ากลัวน่ากลัวกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ลืมตี เรามาดูดีกว่าว่ากิจกรรมแรกกิจกรรมอะไรนะผมกิจกรรมแรกคือกิจกรรมเปิดกล่องลุ้นสมบัติกับกล่อง Halloween นะผม เราดูรายละเอียดกันดีกว่านะผม จะเป็นไอ้กล่องบ้าเนี่ยจะมีรอบกิจกรรมอยู่ที่ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและรอบที่ 2 จะเป็น 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาและรอบที่ 3 จะเป็น 22 นาฬิกา 23 นาฬิกานะผม กล่องจะสุ่มเกิดทุกแมปนะผมตามเวลาดังกล่าวนะผมเพราะว่าตอนนี้จะไม่เกิดนะผม แล้วถามว่ากุญแจเปิดกล่องเนี่ยหาจากไหนหาจากตัวพวกนี้ครับฟักทอง Halloween นะครับผมตีไปก่อนนะผม เมื่อตีเสร็จจะ drop เหรียญรูปไก่มานะผมเหรียญรูปไก่นี่สามารถแลกเป็นของรางวัลได้เช่นเคยนะผม แล้วก็ถ้าเกิดตีไปสักพักหนึ่งนะผมจะ drop สมมติว่า drop จากตรงนี้แล้วกันนะผมหน้าตาของที่ได้จะเป็นอย่างนี้ผมกระดูกทองคำแล้วก็เหรียญกิจกรรมรูปไก่นะผมแล้วก็ฟักทอง ถามว่าทำกุญแจได้ที่ไหนสามารถทำกุญแจได้ที่ Southern Fort นะผมแล้วเราสามารถเดี๋ยวเราจะถึง Southern Fort เดี๋ยวจะเรียกให้ดูกันนะผม ครับผมมาถึงที่การทำแล้วนะผมก็คุยกับตะลงคนนี้นะผมมูลักนะผมแล้วก็ขอเรียนทักษะช่างตีวุฒิโดยใช้กระดูกทองคำนะผม สิ่งที่ต้องใช้ก็คือกระดูกทองคำบวกกับเหรียญกิจกรรมจำนวน100เหรียญนะผมเหรียญกิจกรรมสามารถหาได้จากการเข้าเกมทุกวันแล้วก็ทำตามเงื่อนไข Daily Event นะผม จะสามารถหาได้จากเนี่ยจะบอกว่าทำอะไรได้บ้างเห็นป่ะล้วงไข่ทำโมบายเข้าโบสถ์อะไรเงี้ยเลยแย่ครับผมก็มีโอกาสได้นะผม เสร็จแล้วก็กดที่มูลักอีกทีผมเจ้าหาวัตถุดิบครบแล้วข้าจะสอนทักษะให้จะได้ทักษะการงานช่างตีวุฒิมานะผม คุณสามารถกดใช้ได้เลยนะผมแล้วก็ดูในตัวนะผมจะมี วิธีทำกุญแจกระดูกทองคำซึ่งอันแรกทำได้จากกระดูกทองคำจำนวน100อันบวกกับหัวกะโหลกจำนวน5อันนะผมแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น กุญแจถุยกระดูกทองคำจำนวน50อันแล้วก็กระโหลก1อันบวกกับศูนย์ลับอะคาเดมี่ศูนย์ลับอะคาเดมี่สามารถหาได้จากสินค้านะผม สินค้าแล้วกดไปที่หมวดเทศกาล แล้วจะเลื่อนลงไปนะผมจะเจอคำว่าศูนย์ลับอะคาเดมี่อยู่นะผม20อัน 1,350 โซก็50อันก็2,700โซนะผม แล้วถามว่า ถ้าพวกคุณไม่อยากจะหาอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ทำยังไง กดไปที่สินค้าเช่นกันนะผมก็แล้วกดไปที่หมวดเทศกาล จะมีกุญแจกระดูกทองคำขายเป็นชิ้นเลยนะผมก็คืออันละ900แล้วถามว่าข้างในกล่องมันมีอะไร ข้างในกล่องมันมีโอกาสสุ่มแรจำนวน10ชิ้นนะผม แล้วก็จะสุ่มแรจากจำนวนทั้งหมดกล่องจำนวน9ชิ้นส่วนกล่องที่10ไอเทมแรชิ้นที่10เนี่ยจะได้จากการเปิดกล่องครบจำนวนกล่องที่ 3,500นะผม และพิเศษสำหรับผู้ที่เปิดกล่องของขวัญทุกๆ500กล่องได้รางวัลพิเศษเป็นตะโก้ฟักทองนะผม โอเค เดี๋ยวกล่องฟักทอง Halloween เนี่ยจะเกิดทุกๆ map นะผม จำนวน10ตัว แล้วก็กล่องด้วยนะผมเช่นกันนะผมกล่องฟักทองก็จะเกิด10ตัวทุก map เช่นกันนะผมเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตากล่องนะผม กล่องสมบัติจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะผม เสร็จแล้วก็เอากุญแจเนี่ยยัดกล่องไปครับ อย่าเปลี่ยนตรงผมชาย ครับผม เปิดกล่องได้ประมาณนี้นะผมก็แล้วแต่คุณลองเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะผม คราวนี้ก็ไปถึงกิจกรรมต่อไปดีกว่านะผมกิจกรรมต่อไปจะอยู่ที่หน้าโซนไซต์นะผม ครับผมต้นไม้นี่นะผมต้นไม้ Halloween นะผม กดคุยกับมันนะผมจะซื้อฟักทองเสี่ยงโชคนะผม ได้นะผมราคาอยู่ที่ 34,900 34,900จะประกอบด้วยทั้งหมด8เซตนะผมก็คือจะเป็นเซตที่1ก็เป็นยาแชร์2ขวดเซต2ก็ยาแชร์ขวดนึงเซต3ก็ยา XP 500 2ขวด2ขวดนะผมเซต4ก็ยา XP 4 2ขวดเซต5ก็หมวกสามสหายผีน้อยแล้วก็ขนมตะโก้วุ้นยักษ์เอ้ย ผีน้อยผียักษ์อะ เรียกอะไรวะผียักษ์สุดแสบนะผม หน้ากากฆาตกรโหด1ชิ้นแล้วก็ขนม ตะโก้ฆาตกรโหดลึกลับนะผมเซตที่6นะเซตที่7ก็เป็นชุดเวลกระหน่ำรับซัมเมอร์นะผมแล้วก็ชุดที่8เป็นเด็กเส้นขั้นเทพ1ชิ้นนะผม ทำการซื้อไปเลยครับผมก็จะได้เป็นฟักทองเรียกมา ถามว่าซื้อได้อะไรนะผมเวลาซื้อครั้งการซื้อนะผมจะมีโอกาสได้หมวกเม่นทองคำมูลค่า20ล้านบิลล่าและหมวกราชาเกเลียนนะผมราคามูลค่า1ล้านบิลล่านะผมทันทีที่กดซื้อนะผม จะมีการบอกว่าออกไปแล้วกี่ชิ้นนะผมวันนี้ก็ออกเลยเทหมดแล้วนะผมเดี๋ยวให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะผมครับผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะผมหน้าตาหมวกเกเลียนก็จะเป็นแบบนี้ ครับผมส่วนหน้าตาหมวกเม่นจะเป็นข้างๆผมแบบข้างๆผมอะพี่ยุทธหมุนนิดนึงนั่นแหละ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม อลังการงานสร้างเชียวนะผมจังหวะนี้ โอเคก็กิจกรรมก็หมดลงแล้วนะผมก็เดี๋ยว กิจกรรมเนี่ยจะจัดในช่วงเวลาจำกัดนะผมฉะนั้นคุณรีบกรุณาเปิดกล่องให้ไวนะผมมิฉะนั้นคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆในการสุ่มของแรไปก็ได้นะผม และติดตามกิจกรรมต่อไปใน Asura ออนไลน์ได้เรื่อยๆนะผมขอบคุณรับชมครับบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ